Fed หั่นดอกเบี้ย แต่คริปโตดันร่วง เกิดอะไรขึ้นกันแน่ สวัสดีค่ะ สรุปข่าวคริปโตวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้ตลาดคริปโตโดนแรงสั่นแบบไม่ให้ตั้งตัว มูลค่าตลาดรวมดิ่งลงกว่า สามเปอร์เซ็นต์เหลือ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ บิตคอยน์ อีเธเรียม XRP ร่วงยกแผง ส่วนเหรียญกลางๆ อย่าง Uni Dot Ethena ล้มแรงกว่าเพื่อน แม้ดัชนี Fear and Greed จะยังคงที่ที่ ยี่สิบเก้า แต่ Feeling ทั้งตลาดคือ เฮ้ย ยังไงเนี่ย ทั้งหมดมันเริ่มจากการประกาศของ Fed ที่ดันไม่ออกมาตามที่เทรดเดอร์หวังไว้ ต้นเหตุหลักคือ Fed ลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อ สิบ ธันวาคม แม้ตลาดคาดโอกาสไว้สูงถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แต่พอประกาศจริงกลับไม่โล่งใจอย่างที่คิด เพราะเจอโรมพาวเวลดันสายเหี่ยวกว่าเดิม บอกตรงๆว่าเงินเฟ้ออย่างน่าห่วง และเขายังไม่รีบผ่อนนโยบาย นักลงทุนเลยแบบ อ้าว ตกลงจะช่วยหรือจะขู่กันแน่ ความกังวลเพิ่มขึ้นทันที ทิ้งแรงขายชุดใหญ่ในคริปโต ยังไม่พอ ญี่ปุ่นโผล่มาซ้ำเติม บอนด์สองปีพุ่งทะลุ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครั้งแรกในรอบ สิบ ปี ทำให้ carry trade เสี่ยงขึ้น แรงกู้ทั่วโลกลดลง คริปโตโดนหางเลขเต็มๆ ยุโรปก็ไม่ช่วย เพราะเงินเฟ้อแกนยังสูง ทำให้ ECB ทำหน้าเครียดไม่ต่างจาก Fed ผลลัพธ์คือ ล้างพอร์ตไปแล้ว ห้าร้อยสิบเก้า ล้านดอลลาร์ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง BTC มีโอกาสไปรับที่โซน แปดสิบแปดเค ถึง แปดสิบสี่เค ธนาคารใหญ่ปรับเป้าปีนี้ลงตามน้ำ ตลาดตอนนี้เลยมีแต่คำเดียวคือ ยังไม่คงที่แน่ ๆ ถ้าชอบข่าวคริปโตแบบนี้กดไลค์ กดติดตามไว้เลย